แม่พาเสือเล็กมาหาหมอนะคะ เดี๋ยวต้องล้างมือก่อน แม่ไม่จับหรอกเดี๋ยวเสือเล็กดื้อ วันนี้วันนี้ให้ฮอร์โมนเข็มหนึ่งแล้วก็ฉีดยายายาแก้อักเสบหรืออะไรคะหมอ
ใช่
อืม
กดภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
โรคเขามันคือภูมิคุ้มกันทำลายเหงือกข้างในครับ
อ๋อค่ะ แล้วแม่ต้องมาฉีดอีกอีกอีกซ้ำไหมหรือว่าเดี๋ยวมาอีกทีวันอาทิตย์
ค่อยมาพร้อมกันกับฮอร์โมนเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ายาตัวนี้ใช้กับเขาบ่อยไม่ได้เขาไตไม่ดี
อ๋อค่ะ เสือไม่เอาลูก อ่ะเดี๋ยวแม่จับให้แม่ช่วยจับ ครับ แม่สัญญาเดี๋ยวแม่จะจัดการหมอให้นะครับ ไม่ดื้อครับ ครับครับ